สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ศูนย์หงมู่ชุมพรนะครับพามาแนะนำดูแปลงสาธิตของศูนย์หงมู่ชุมพรซึ่งของทางศูนย์เนี่ยปลูกไว้ ประมาณหมื่นกว่าต้นแต่ว่ามันมีอยู่หลายแปลงหลายที่แต่วันนี้พามาดูแปลงที่บ้านบางใหญ่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนะครับผมก็แปลงนี้คือปลูกไว้ใกล้บริเวณบ้านก็ เอาไว้ให้ลูกค้าทั่วไปเวลาใครมาก็จะจะได้เห็นว่าการพัฒนาการเจริญเติบโตของไม้ฮวงหัวลี่เป็นยังไงเพราะว่าไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นไม้ที่ว่ามีมูลค่าสูงมากในประเทศไทยณตอนนี้ถ้าเทียบกับไม้ไทยที่ว่าระยะเวลาปลูกเนี่ยสามสิบปีขึ้นไปถึงจะกว่าจะขายได้แต่ว่าถ้าเป็นไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้ ในระยะเวลาสักสิบปีเนี่ยเราสามารถขายได้แล้วและก็สามารถทำเงินได้แล้วโดยที่ว่าไม้ตัวนี้ของทางศูนย์หงมู่ชุมพรเนี่ยเอามาปลูกเป็นรายแรกๆเพราะว่าทางจังหวัดระนองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคือฝนตกชุกแล้วค่อนข้างจะเกรงว่าการปลูกไม้พยูงในภาคใต้เนี่ยจะไม่เข้าแก่นแต่เท่าที่ผมปลูกดูแล้วเนี่ยก็คือการเจริญเติบโตดีมากตอนนี้บางต้นก็เริ่มมีน้ำยางตามตามต้นบ้างแล้วก็ถือว่าไม้มีการเข้าแก่นเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่มีมูลค่าสูงและก็สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่ในจังหวัดระนองเองที่ว่ามีฝนตกชุกก็สามารถปลูกได้ซึ่งไม้ตัวนี้ในอนาคตก็จะมาเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ปกติเนี่ยเราก็จะมีพวกทุเรียนพวกปาล์มอะไรอยู่แล้วแต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็ทางศูนย์หงมู่เนี่ยที่ชุมพรนะครับ ก็เปิดบริการทุกวันถ้าว่าใครสนใจก็สามารถไปขอคำแนะนำได้แล้วก็เบอร์โทรของศูนย์หงมู่ชุมพรก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า สอง เก้า สามารถติดต่อสอบถามหรือขอรายละเอียดได้
ค่ะ
ครับผม
ที่อยู่ที่ตั้งค่ะ
ที่ตั้งนี่ของศูนย์หงมู่ชุมพรก็อยู่ขาล่องใต้ตรงบ้านทุ่งคาก็เห็นป้ายบ้านทุ่งคาก็เห็นป้ายของพยูงไหหลำพยูงเวียดนามป้ายใหญ่ๆเลยครับก็เยื้องๆกาแฟถ้ำสิงตรงนั้นแหละ แล้วก็ถ้าใครวิ่งรถผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะไปขอคำปรึกษาหรือแวะคุยได้ครับ
ยินดีให้คำปรึกษา
ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับลูกค้าบางท่านที่ว่าต้องการที่จะมาดูที่ศูนย์สาธิตศูนย์ชุมพรเนี่ยหน้าศูนย์ก็มีให้ดูครับต้นไม้พยุงประมาณอายุสัก ตอนนี้พะยูงไหหลำพะยูงเวียดนามของศูนย์ชุมพรก็อายุสามปีก็พร้อมๆกับตอนปลูกที่คือตอนตั้งศูนย์ไว้
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ตอนตั้งศูนย์ก็ปลูกไว้ให้ลูกค้าดูก็การเจริญเติบโตดีครับแล้วก็ทางศูนย์หงมู่ชุมพรเนี่ยยินดีแนะนำเทคนิควิธีการปลูกเพราะว่าพืชตัวนี้เป็นพืชตัวใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะแรกบางทีก็ไม่มีข้อมูลที่ว่าลูกค้าจะ ไม่มีใครแนะนำก็สามารถสอบถามได้หมดครับผม แล้วก็ตอนนี้ทาง หงมู่ก็มีการทำตลาดซึ่งมันจะมีบริษัทหงมู่ไชน่าเป็นผู้รับซื้อแล้วก็ส่งออกไปประเทศจีนเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดของเรามีอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้หลักๆคือปลูกยังไงก็ได้ให้ให้มันมีไม้ที่จะมาขายเพราะว่าไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่ราคาแพงไม้พยุงแม้แต่พยุงไทยเราก็รู้อยู่ว่าเป็นไม้ที่แพงแต่ว่าไม้พยุงตัวนี้มันแพงกว่าไม้พยุงไทยอีกประมาณสิบห้าเท่าซึ่งมูลค่าสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยปลูกแล้วคือคือไม่ผิดหวังแต่ว่าทุกอย่างจะต้องมีเอกสารที่ถูกต้องไม้ตัวนี้จะต้องระบุแหล่งที่มาว่าตัวนี้เมล็ดพันธุ์มาจากไหนอนุญาตแปลงเพาะเพาะที่ไหนแล้วก็ อนุญาตแปลงปลูก จะต้องปลูกในที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ก็จะเป็นพวกนสสามกพวกโฉนดพวก
นสสาม สปก
สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งหรือว่าเป็นที่ของ
โฉนด
ราชพัสดุหรือเป็นพวกอะไรขอให้มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็น ที่ที่เป็นกรรมสิทธิ์ที่ไม่ใช่เป็นที่ป่าสงวนหรือที่
อืม
ของเขตป่าไม้เนี่ยก็สามารถปลูกได้แล้วก็สามารถขึ้นทะเบียนเพื่อการส่งออกได้สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะปลูกไม้ตัวนี้ก็สามารถแวะไปเยี่ยมชมได้ที่ศูนย์หงมู่ชุมพรได้ตลอดครับผมเปิดบริการทุกวันครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ